ที่จุด ซี จี บนชิ้นส่วนเครื่องจักรเนี่ยเราค้างกันไว้ที่เรื่อง เอ่อ เนื่องจากชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามและชิ้นที่ห้าเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่มีลักษณะตรงเราสรุปวิธีการหาไว้ในวิดีโอสามแล้ว แต่ชิ้นที่สี่เนี่ยเนื่องจากชิ้นส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม เราไม่สามารถหาวิธีการแบ่งอัตราส่วนความยาวของแต่ละชิ้นเป็นความเร่งสู่ศูนย์กลาง N ความเร่ง แนวสัมผัสแทนเจนต์ได้ก่อนอื่นเราจะต้องนำชิ้นงานรูปสามเหลี่ยมซึ่งเป็นชิ้นส่วนรูปร่างโปรไฟล์ของชิ้นที่สี่เนี่ย หาจุด ซี จี บนชิ้นที่สี่ก่อนนะครับดังนั้นผมจึงทำการแยก รูปชิ้นที่ สี่เนี่ยออกมานะ ดังนั้นเวลานักศึกษาทำก็ต้องทำการ Copy อย่างผมโชคดีหน่อยมีแผ่นใสผมก็ Copy โดยใช้แผ่นใสออกมาแต่เวลานักศึกษาทำการ Copy ก็ใช้ ฉากสามเหลี่ยม Copy ใช้เครื่องมือวัดมุมในการ Copy เราก็ Copy ภาพนี้ออกมานะ สังเกตว่าชิ้นที่สามนี่ชิ้นที่สี่เนี่ยจะมีจุดอ้างอิงอยู่ทั้งหมดสามจุดจุดแรกคือจุดที่ชิ้นที่สี่อ้างอิงกับจุดหนึ่งสี่ สอง ชิ้นที่สี่อ้างอิงกับจุดสามสี่ สามชิ้นที่สี่อ้างอิงกับจุดสี่ห้าดังนั้นถ้านักศึกษายังติดในอารมณ์เดิมในการหาความเร่ง บนชิ้นที่สาม เอ ซี จี สาม จากวิดีโอชุดที่สามเนี่ย นักศึกษามักจะใช้ ความเร่ง เอ สามสี่ เป็นตัวเริ่มต้น หลังจากนั้นนำเวกเตอร์ เอ สามสี่ เนี่ยตั้งบวกด้วย ความเร่งสัมพัทธ์ เอ จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ เอ็น บวกด้วย เอ จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ ที เมื่อนำ เอ สามสี่ บวกด้วย เอ ซี จี สี่ ทับ สามสี่ เอ็น บวกด้วย เอ ซี จี สี่ ทับ สามสี่ ที เนี่ยรวมกันแล้วนักศึกษาก็จะสามารถหาความเร่งบนจุด ซี จี บนชิ้นที่สี่ได้เช่นเดียวกันเหมือนกับวิดีโอชุดที่ สามนะครับแต่ขณะเดียวกันอย่าลืมว่า จุด ซี จี สี่ ก็อ้างอิงกับจุดหนึ่งสี่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในวิดีโอชุดนี้จึงมีวิธีในการหาเนี่ย ทั้งหมดสองวิธีหนึ่งก็คืออ้างอิงจากจุดสามสี่วิธีที่สองคืออ้างอิงจากจุดหนึ่งสี่มาดูวิธีการอ้างอิงจากจุดสามสี่ก่อนซึ่งผมจะทำการสอนแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เมื่อเราตั้งใจที่จะหาความเร่งที่จุด ซี จี บนชิ้นที่ สี่โดยอ้างอิงจากจุดสามสี่แล้วก็นักศึกษาจะต้องทำการ Copy ความเร่ง ที่จุด ซี จี อ่าความเร่งที่จุดความเร่งสามสี่ออกมาก่อน นะ จากเฉลยในการสอบกลางภาคที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ได้ เอ สามสี่ เนี่ย เอ สามสี่ เท่ากับ เอ สามสี่ เอ็น บวกด้วย เอ สามสี่ ที ดังนั้นเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้ เส้นนี้นะจึงเป็น เอ สามสี่ ก็ให้ทำการ copy นะ ให้ทำการ copy เอ สามสี่ เนี่ย แยกออกมาแต่คราวนี้ วิธีการ copy ถ้าใช้เครื่องมือเนี่ยก็ให้ใช้สามเหลี่ยมฉากสามเหลี่ยมสองอัน อันนึงก็ ทาบไปตามแนว A สามสี่ นะทาบไปตามแนว A สามสี่ ฉากอีกอันหนึ่งก็เอามาตั้งฉากด้านนี้ เห็นไหมมันสไลด์ด้วยกันได้ ดังนั้นถ้าต้องการจะ copy เอ สามสี่ ไปไว้ที่อื่นเนี่ย ก็ทาบกันแบบนี้ นะ แล้วก็สามารถที่จะ มาเขียน เอ สามสี่ บริเวณนี้ได้ หรือถ้าต้องการให้มันไปไกลกว่านั้น ก็เอาฉากอันหนึ่งที่เมื่อสักครู่นั่นอยู่เนี่ย มาวางลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนไป ถ้าไกลไม่พอก็ขยับมาอีก แล้วก็เลื่อนไป นักศึกษาก็จะสามารถ copy เอ สามสี่ เนี่ย มาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมมีแผ่นใส ผมก็เลยทำการ copy เอ สามสี่ เอาไว้ตรงนี้ นะครับ เมื่อ copy เอ สามสี่ ออกมาแล้วเนี่ย อย่าลืมเมื่อสักครู่เราต้องการจะหาความเร่งที่จุด ซี จี บนชิ้นที่สี่ ซึ่งวิธีแรกจะอ้างอิงจากความเร่ง เอ สามสี่ ก่อน เพราะนั้นที่หัวลูกศรของ เอ สามสี่ เนี่ย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะต้องบวกด้วย เอ ซี จี สาม เอ ซี จี สี่ ทับ สามสี่ เอ็น แล้วก็บวกด้วย เอ ซี จี สี่ ทับ สามสี่ ที เพื่อที่ที่หาความเร่งออกมา อันนี้ประเด็นก็คือแล้ว เอ่อ เอ ซี จี สี่ ทับ สามสี่ เอ็น เนี่ย หายังไงนะครับ นักศึกษาก็ไปดูที่ สมการ สมการก็คือ ในกรณีที่เราจะหา เอ สามสี่ เอ็น อ่ะอันนี้ยังไม่สัมพันธ์นะครับ เอ สามสี่ เอ็น จะเท่ากับ วี สามสี่ กำลังสองหารด้วยระยะรัศมีของชิ้นที่สี่ที่วัดจากจุดสามสี่พุ่งเข้าไปหาจุดหนึ่งสี่เราก็จะได้ความเร่งในแนวสู่ศูนย์กลาง เอ เอ็น ออกมา ดังนั้นถ้าต้องการจะหาความเร่ง เอ ซี จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ เอ็น ความเร็วตัวนี้จะต้องเป็นความเร็ว วี ซี จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ กำลังสองหารด้วยระยะรัศมีก็จะเปลี่ยนรัศมีเป็น รัศมีที่วัดจาก ซี จี สี่ วัดไปถึง สามสี่ นะครับ ทีนี้แล้วแล้ว นี่คือ วี จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ ถ้าถามว่าแล้วแล้ว เดิมๆเนี่ยยังไม่เคยหามาเลยแล้ว วี ซี จี สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ เนี่ยหามาได้อย่างไร อย่าลืมว่าเส้นนี้เนี่ย นักศึกษาเคยหามาแล้ว นี่คือ วี สี่ หาง วี ซี วี สามสี่ พุ่งไปที่นี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา วี จี สี่ ว่าพุ่งไปด้านใด ก็ย้อนกลับไปที่รูปภาพ นะตำแหน่งนี้คือจุด ซี จี ของชิ้นที่ สี่ เราเคยมีสามเหลี่ยมนี้แล้ว สามเหลี่ยมนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมหนึ่งสี่ที่มีด้านนี้เป็น V สามสี่ ด้านนี้ลากมาจนถึงจุดหนึ่งสี่แล้วก็ลากกลับไปที่หางของเวกเตอร์ V สามสี่ อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือสามเหลี่ยม หนึ่งสี่ที่ใช้หาความเร็วทุกจุดบนชิ้นที่ สี่ ดังนั้น หากจุด ซี จี สี่ อยู่ตรงนี้เนี่ย จะหาทำยังไงก็กางวงเวียนที่นี่ กางเวียนไปจนถึงจุด ซี จี สี่ เขียนสันโค้งลงมาตัดที่นี่ แล้วก็ลากเส้นตรงตั้งฉากหรือขนานกับ วี สามสี่ เนี่ย ขึ้นไปด้านนี้ นั่นจะได้ทำให้ได้ขนาด วี จี สาม วี จี สี่ ออกมา แต่ วี จี สี่ เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่มัน วี จี สี่ แดดทราบเฉพาะขนาดเท่านั้นให้เราสานำขนาดที่วัดได้จาก วี จี สี่ แดดเนี่ย เอาหางของมันเนี่ยย้ายไปอยู่ที่จุด ซี จี แท้จริงเดิมๆ วี จี สี่ แดดหางอยู่นี่ ย้ายหางลูกศรเนี่ยไปอยู่ที่จุด จี สี่ จริงๆ เพราะฉะนั้น วี จี สี่ ที่จริงเนี่ย จะต้องเอียงไปด้านนี้ เห็นไหมมีลูกศรค่อนข้างสีค่อนข้างทึบนิดนึงเพราะว่ามันมีการแรงเงาไว้ตรงพื้นที่หมายเลขสี่ เพราะนี่คือ วี จี สี่ ที่หาได้ส่วนขนาดก็ต้องเป็นขนาดเดียวกันกับ วี จี สี่ แดนะวัดได้ประมาณเซนเซนนิดๆหรือไม่ถึงเซนอย่างเงี้ยแล้วแต่การขัดการเขียนแบบอาจจะคลาดเคลื่อนได้ เราเอา วี จี สี่ แดเนี่ยชี้ไปด้านขวาบนเนี่ย ย้ายมาที่นี้ เมื่อ เราได้ วี จี สี่ แด วี จี สี่ แล้วเอาหางลูกศรมารวมกับ วี สามสี่ สังเกตว่า วี สามสี่ ชี้ไปข้างบน วี จี สี่ หัวลูกศรอยู่ด้านนี้ เมื่อต้องการ วี จี สี่ ทับสามสี่ ให้ลากเส้นตรงจาก จุดนี้ มาหา วี จี สี่ หัวลูกศรต้องพุ่งด้านนี้นี่คือ วี จี สี่ ทับสามสี่ ทำการมาใช้ไม้บรรทัดวัดขนาดซะ วัดขนาด เมื่อวัดขนาดเสร็จแล้ว เอาไปเทียบกับมาตราส่วน ซึ่งในกรอบสีแดงจะเห็นว่ามาตราส่วนเท่ากับ ศูนย์จุดสอง หนึ่ง เซนเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที นะผมขออนุญาตไม่วัดขนาดละกันสอนวิธีคร่าวๆนำ วี จี สี่ ทับสามสี่ ไปเทียบกับสเกล ศูนย์จุดสอง หลังจากนั้น นักศึกษาก็ทำการ คำนวณ นะคำนวณว่า เอ่อ A G สี่ สัมพัทธ์สามสี่ N เท่ากับ V G สี่ สัมพัทธ์สามสี่ กำลังสองหารด้วยระยะที่วัดจาก จี สี่ วัดไปจนถึง สามสี่ นำขนาด ที่ หาความเร็วสัมพัทธ์ จี สี่ ทับสามสี่ ได้ยกกำลังสองหารด้วยรัศมี จี สี่ ถึงสามสี่ จี สี่ ถึงสามสี่ วัดตรงไหน จี สี่ อยู่ตรงกลางซึ่งเราทำการ หาจุด ซี จี โดยการวัดจากมุม ไปยังกึ่งกลางของด้านตรงข้ามมุม มุมนี้ก็เหมือนกัน ลากเส้นตรงจากมุมไปยังจุดกึ่งกลางของด้านตรงข้ามมุมมันจะได้จุดตัดนี่คือจุด ซี จี สี่ ดังนั้นรัศมีที่วัดจาก จี สี่ ไปจนถึงสามสี่ คือวัดตามแนวสีเขียวนี้สั้นๆตรงนี้ นะพอวัดเสร็จปั๊บอย่าลืมเอาไปเทียบกับมาตราส่วนของความยาว เอาขนาดรัศมีมาใส่ในนี้ นักศึกษาก็จะได้ ขนาด ของ เอ จี สี่ ทับ สามสี่ เอ็น ส่วนทิศทางนักศึกษาก็จะต้องรู้ว่า A ตัวนี้เนี่ยมีทิศทางพุ่งจาก จี สี่ ไปจนถึง สามสี่ ดังนั้น เมื่อจุด จี สี่ อยู่ที่นี่ สามสี่ อยู่ด้านนี้ นักศึกษาก็ต้องทำหลังจากสมมติคำนวณเสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาก็ต้องทำการทาบ ถ้าว่า นี่คือแนว นี่คือแนว จี สี่ ไปถึง สามสี่ นะทำการเอาฉากมาตั้งกันอย่างนี้ ทำการทาบกันไว้ แล้วก็สลับขึ้นไป ถ้าต้องการย้ายตำแหน่งก็สลับ ฉากแบบนี้ได้ แล้วก็เลื่อนนิดหนึ่ง เลื่อนนิดหนึ่งเอาลงมาอยู่ใหม่ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป จน แนวของ A C G สี่ พุ่งเข้าหาจุด สามสี่ คือมันต้องเอียงไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับ มาอยู่ที่หัวลูกศรนี้เราต้องเอาเวกเตอร์เนี่ย มาบวกกันเอาเวกเตอร์มาบวกกันแต่ตอนนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่าขออนุญาตนะว่าขนาดไอ้ตัวเนี้ย ยังไม่ได้ครับยังไม่รับการคำนวณ นะเพราะกดยังไม่ได้ กดเครื่องคิดเลขยังไม่ได้วัดขนาดความยาวของ อาร์ จี สี่ ทับสามสี่ แต่สิ่งตรงนี้นักศึกษาน่าจะทำได้แล้วเพราะเรียนกันมานานแล้วนะพอคำนวณตรงนี้ปั๊บก็เอาไปเทียบกับมาตราส่วนพอเทียบมาตราส่วนแล้วก็วัดไปตามแนวเนี้ยว่าจะกี่เซนก็แล้วแต่ ดังนั้น ขนาดตรงนี้จึงเป็นขนาดเพียงแค่ผมขออนุญาตสมมุติขึ้นมาสมมติคำนวณแล้วเทียบมาตราส่วนความเร่งแล้วมาด้านนี้ หลังจากนั้น จะต้อง บวกด้วย อันนี้คือ A G สาม G สี่ ทับ สามสี่ N บวกด้วย A G สี่ สัมพัทธ์สาม B T นี่ A G สามสัมผัสสามสี่ T เนี่ย เส้นก็จะอยู่แนว ตั้งฉาก นะ ตั้งฉากกับ เส้นเดิมเส้น N ตั้งฉากอาจจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างไอ้เนี่ยต้องมาดูว่าเฮ้ย แล้วชิ้นที่สี่มันมีทิศทางความเร่งเชิงมุมหรืออัลฟาสี่เนี่ยอย่างไรนะเพราะฉะนั้นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องรู้ว่าอัลฟาสี่มันเป็นอย่างไร นะ ค่าอัลฟาสี่ วิธีการคำนวณก็คือ อัลฟาสี่วิธีการหาสองวิธีเพราะว่าอัลฟาสี่เนี่ยหาจากจุดสามสี่ก็ได้หาจากจุด สี่ห้าก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะอ้างอิงกับจุด หนึ่งสี่นะมันจะอ้างอิงกับจุดหนึ่งสี่ดังนั้น ถ้าหาอัลฟาสี่จากสามสี่เนี่ยอัลฟาสี่จะจะเท่ากับ A สามสี่ T เราก็ไปดูว่าเฮ้ย A สามสี่ T เนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ นะ A สามสี่ T เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ ตั้ง หารด้วย R ที่วัดจากสามสี่ถึงหนึ่งสี่ นั่นคือวิธีแรกแต่วิธีที่ผมทำตอนนี้ก็คืออัลฟาสี่ใช้จุดสี่ห้าอัลฟาสี่ ก็เท่ากับ A สี่ห้า T เราก็ย้อนไปดูว่า A สี่ห้า T มันอยู่ตรงไหนนะนะใช้ A สี่ห้า T เนี่ย อ๋ออยู่นี่ A สี่ห้า T คือลูกศรยาวๆนี้ นะคือลูกศรยาวๆนี้ ตั้ง สมมติวัดได้แล้วเทียบสเกลแล้วเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หารด้วย R สี่ห้า ถึง หนึ่งสี่ ก็ไปวัดเอาจุด ไอ ซี สี่ห้า ถึงจุด ไอ ซี หนึ่งสี่ เป็นอย่างไร นะเอาความเร่ง หารด้วยรัศมีก็จะได้ความเร่งเชิงมุมของชิ้นที่สี่สมมติในข้อนี้ได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก เรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง ทิศทาง ซี ดับเบิลยู ตามเข็มนาฬิกา ดูอย่างไรว่ามีทิศทางตามเข็มนาฬิกาดูตามนี้ครับ เมื่อ A สี่ห้า T มีทิศทาง ลูกศรเนี่ยพุ่งไปทางด้านขวาแบบนี้ ลูกศรนะหัวลูกศรอยู่นี่นะ A สี่ห้า T สอดคล้องกันนะ เอาหัวลูกศรเนี่ย เอาลูกศรเนี่ยไปทาบไว้ที่จุดสี่ห้าบนเครื่องจักร เอาไปทาบไว้ที่จุด สี่ห้า บนเครื่องจักร หัวลูกศร ก็จะพุ่งจากจุดนี้เนี่ย หัวลูกศรก็จะพุ่งจากจุดนี้เนี่ยไปด้านขวา ในขณะที่ชิ้นที่สี่ทั้งชิ้นเนี่ยหมุนรอบจุด ไอ ซี หนึ่งสี่ ดังนั้นเห็นชัดๆเลยว่า ถ้าลูกศรพุ่งไปด้านนี้ เป็นไงฮะ ชิ้นที่สี่มีทิศทางอัลฟาเนี่ยตาม เอ สี่ ห้า ที เนี่ยเป็นไงฮะ สมมติจุดนี้เป็นจุดหมุน เอ สี่ ห้า ที มาด้านนี้ เพราะฉะนั้น ความเร่งเชิงมุมของชิ้นที่สี่ จึงมีทิศทาง ซี ดับเบิลยู คือ ตามเข็มนาฬิกานะครับเรานำเอาค่าอัลฟาสี่ตรงนี้เนี่ย นะที่เราใช้ต่อเนี่ย เอาไปคำนวณ ตรงนี้นะอัลฟาสี่ ในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น A G สี่ทับสามสี่ T ซึ่งมันก็จะต้องทวนตามเข็มเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ลองมาดูวางบนเครื่องเครื่องจักรดูบ้าง สมมุติว่าสมมติสมมติว่า A G สี่ทับสามสี่ที่ทางลงมา เอาไปวางที่ สี่ห้าได้ไหม ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะมันเป็น A G สี่ทับสามสี่ T เราต้องวางที่จุดสามสี่ เฮ้ยวางวางที่จุด ซี จี สี่ ครับ วางไว้ตรงกลางพูดง่าย วางไว้ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเมื่อวางไว้ตรงกลางเนี่ยลูกศรลงมา แล้วจุดหมุนก็คือจุดแล้ว มันสัมพัทธ์สามสี่ A G สี่ สัมพัทธ์จุดหมุนคือสามสี่ T ลูกศรลงจุดหมุนอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้ มันก็จะทำให้ มีอัลฟาสี่เนี่ยเป็นไง ตามเข็มเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันถ้ากำหนดทิศทางผิดชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้เนี่ย นะ อันนี้อยู่ที่จุด ซี จี สี่ จุดหมุนอยู่ที่สามสี่ อย่างนี้เนี่ยอัลฟาสี่มันจะทวนเข็มนาฬิกาซึ่งผิดเพราะฉะนั้นมันก็ได้ข้อสรุปว่าเออ A G สี่ สัมพัทธ์สามสี่ T เนี่ยมันต้องมีทิศทาง ลงมาแบบนี้นะ นะ นั่นก็ทำให้ เราได้ข้อสรุปว่า อันเนี้ย ลบออกซะ ส่วน A G สี่ มีทิศทางยังไงก็คือลงมาแล้วลงมาเท่าไหร่ ต้องคำนวณเอานะลงมาเท่าไหร่ต้องคำนวณเอา อืมวิธีการคำนวณทำไงอันนี้ เออ เอาใหม่ A วิธีการคำนวณนะ A G สี่สัมพัทธ์สาม สี่ T เท่ากับ อัลฟาของชิ้นที่สี่ คูณด้วย R ที่วัดจาก G สี่ ไปจนถึง สาม สี่ สาม สี่ นะฮะ ดังนั้นอัลฟาสี่เมื่อสักครู่ที่เราคำนวณมาได้ก่อนนั้นเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหก ก็เอาไปคูณด้วยรัศมีของ จี สี่ ถึง สามสี่ ซึ่งรัศมี จี สี่ ถึง สามสี่ ก็เหมือนข้างบน ต้องทำการวัดเอาจากจุด ซี จี ของแผ่นสามเหลี่ยม ไปจนถึงจุด สามสี่ คูณก็จะได้ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นั่นคือขนาดของ เอ จี สี่ ทับ สามสี่ ที ขออนุญาตไม่คำนวณนะครับ สมมติคำนวณแล้วเทียบสเกลแล้ว ปรากฏว่าต้องวาดลงมาขนาดนี้ สมมติสมมตินะ ก็ใส่หัวลูกศรไป อันนี้คือ A G สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ T ส่วนข้างบนตรงนี้ A G สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ N ส่วนไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย เดิมๆเนี่ยคือ A สามสี่ ที่เป็นตัวเริ่มต้น จุด origin อยู่ตรงนี้ วิธีการหาคำตอบ ว่า A G สี่ เป็นยังไง สรุปคำตอบก็คือ A G สี่ เท่ากับ A สามสี่ บวก A G สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ N บวก A G สี่ สัมพัทธ์ สามสี่ T ผลลัพธ์คือตรงนี้ จากจุด origin ลากหาหัวลูกศรสุดท้าย นี่คือ A ของจุด G สี่ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปคูณกับ มวลของชิ้นที่สี่เนี่ยก็จะได้แรงเฉื่อยของชิ้นที่สี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ไอสิ่งที่อยู่ตรงนี้ คือ cloud คือเมฆคืออะไรที่ได้เฉพาะ concept แต่ขนาดตัวนี้ใช่แต่ขนาดตัวนี้ใช่ไหมนี่ก็ยกเมฆมา คือยังไม่ได้คำนวณนั่นเอง นักศึกษาต้องคำนวณนะจะมายกเมฆไม่ได้นะ ต้องคำนวณก้อนเมฆตัวนี้ ให้เมฆมันสลายแล้วมาใส่ในนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมให้สูตรไปแล้ว วิธีการคิดไปแล้วไปคำนวณมาแล้วเอาตัวเลขที่แท้จริงมาใส่ในนี้ดังนั้น เอ จี สี่ ในนี้ จึงไม่ใช่ขนาดที่แท้จริง เพราะอันนี้ไม่จริงไม่จริง และไม่ใช่ทิศทางที่แท้จริงเพราะอันนี้มันก็ไม่จริงไม่จริง นะเพราะความยาวก็มีผลต่อทิศทางตัวสีแดงด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เฉพาะ concept อ่ะต่อไป แต่เวลาเราทำแบบหัดเนี่ยวิธีนี้ก็ทำได้ถูกต้องแต่มันอาจจะเสียเวลานิดนึงเพราะวันนี้จริงๆแล้วเราเราโชคดีมากกว่านั้นนะ เรามีแล้วเนี่ย เรามีจุด ซี จี สี่ อ้างอิงกับชิ้นจุดสามสี่แต่ขณะเดียวกันเราก็มีจุด ซี จี สี่ ที่อ้างอิงกับจุดหนึ่งสี่เช่นเดียวกันซึ่งจุดหนึ่งสี่เนี่ยมันเป็นจุดหมุนและไม่เคลื่อนไหวไม่ซ้ายไม่ขวาไม่บนไม่ล่างอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ ถ้าเหลือมาเห็นนิดนึง น่าจะใช้ การหาความเร่งที่จุด ซี จี สี่ โดยอ้างอิงกับจุดหนึ่งสี่มากกว่าซึ่งก็ง่ายเลย หา เอ จี สี่ เอ็น ซึ่ง เอ จี สี่ เอ็น เท่ากับ วี จี สี่ กำลังสองหารรัศมีที่วัดจาก จี สี่ ถึงจุดอ้างอิงซึ่งไม่ใช่สามสี่แล้วจุดอ้างอิงกลายเป็นจุดหนึ่งสี่จะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ทำการ หา วี จี สี่ กำลังสองซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย เราได้ทำการหามาแล้วว่า วี จี สี่ กำลังสองเนี่ยหาอย่างไรใช้วงเวียนเขียนยังไงนะครับเราเอาขนาดมาใส่ยกกำลังสองหารด้วยรัศมีที่วัดจาก จุด จี สี่ วัดมาถึงจุดหนึ่งสี่เนี่ยระยะตรงนี้เนี่ยสั้นๆ จี สี่ ถึงหนึ่งสี่ เอาขนาดใส่ลงไป อย่าลืมนะครับทิศทาง จี สี่ ถึงหนึ่งสี่ นั่นแสดงว่าความเร่งตัวนี้จะต้องมีทิศทาง พุ่งลงมาหาจุดหนึ่งสี่แบบนี้ ดังนั้น นี่ จี สี่ หนึ่งสี่ ทิศทางพุ่งลงมาเห็นไหม นี่คือ A จี สี่ เอ็น คำนวณเสร็จแล้วเทียบกับมาตราส่วน วาดลงไปตรงนี้ลูกศรลงมาข้างล่างนะเอียงขวานิดนึง ต่อไป เอ จี สี่ ที แน่นอนมันต้องตั้งฉากกับเส้นแกน N ซึ่งจริงๆแล้วตั้งฉากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตั้งฉากไปด้าน ซ้ายหรือไม่มันก็อาจจะมีทิศทางตั้งฉากไปด้าน ขวาแต่เนื่องด้วยเมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่าอัลฟาสี่เนี่ยมันมีทิศทางไปไงฮะ ตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นทดลอง เอาลูกศรไปอยู่ที่จุด จี สี่ สิ ลองชี้ไปด้านขวาสิ เอาอยู่ที่จุด จี สี่ แล้วชี้ไปด้านขวาสิ ถ้าหมุนรอบจุดหนึ่งสี่แล้วเนี่ย มันจะตามเข็มไหม หรือทดลอง เอาลูกศร ตามแนวสีเขียวเนี่ย ตั้งฉากไปด้านซ้ายไปอยู่ที่ จี สี่ สิ แล้วจุดหมุนมันอยู่ที่หนึ่งสี่เนี่ย มันจะได้ตั้งฉากดูทวนเข็มอ่ะสรุปก็คือถ้าเราตามแนวสีเขียวนะตั้งฉากเหมือนกันนะแต่ไปด้านซ้ายมือวางอยู่บน จี สี่ อย่างนี้นะจุดหมุนอยู่ที่นี่นะอย่างเนี้ยมันจะทวนเข็มซึ่งผิดไง เพราะฉะนั้นที่ถูกก็คือ เอ จี สี่ ต้อง ตั้งฉากและไปด้านขวา วิธีการคำนวณ เอ จี สี่ เอ จี สี่ เท่ากับ R R คือตัวบนนี่แหละตัวเดียวกัน นะคูณด้วยอัลฟาสี่ซึ่งได้ทำการคำนวณมาก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดหก ก็คำนวณให้ได้ขนาดออกมาว่าเท่ากับเท่าไหร่นะว่าเท่ากับเท่าไหร่ เทียบกับมาตราส่วน นะอันนี้เป็นคำนวณเองนะครับเมื่อกี้ผมกดเครื่องคิดเลขมาแล้ว เทียบมาตราส่วนแล้วเอามาใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เอ จี สี่ ในข้อนี้จึงง่ายขึ้นนิดนึงคือไม่ต้องหาความเร่งสัมพัทธ์ เอ จี สี่ ก็เท่ากับ เอ จี สี่ เอ็น บวก เอ จี สี่ ที ลากลูกศรมาอย่างนี้นะครับนี่คือ เอ จี สี่ ที่เป็นผลลัพธ์ นะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการหาความเร่งที่จุด ซี จี ของชิ้นส่วนซึ่ง ชิ้นส่วนนี้มีลักษณะรูปร่างที่ไม่เป็นเส้นตรงก็ต้องใช้วิธีการหาลักษณะแบบนี้นะครับ